สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่หวาน DOCTOR TUTOR นะคะ มาแนะนำคอร์สเคมีม สี่ เทอมหนึ่งให้น้องๆที่กำลังจะขึ้นม สี่ ได้รู้ตัวก่อนนะคะ ว่าเราขึ้นม สี่ ไปเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะคะ ในส่วนของวิชาเคมีนะ ก็เริ่มต้นที่บทแรกกันนะคะ บทแรกเราจะเรียนเรื่องของความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมีนะคะ หัวข้อแรกเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี หัวข้อที่สองเป็นอุบัติเหตุจากสารเคมีนะคะ สองหัวข้อนี้สำคัญสุดๆที่จะต้องเรียนให้ครบก่อนที่เราจะเข้าห้องแลบนะคะ หลายๆโรงเรียนมีห้องแลบให้น้องๆทำการทดลองนะคะ ถ้าสองหัวข้อนี้เนี่ยยังไม่ผ่านเนี่ยไม่สามารถเข้าห้องปฏิบัติการได้นะคะ และหัวข้อที่สามการวัดปริมาณสาร หัวข้อที่สี่หน่วยวัด หัวข้อที่ห้าเรื่องของวิธีทางวิทยาศาสตร์ สามหัวข้อนี้จำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไปใช้ต่อในตอนเคมีม สี่ เทอมสองนะคะ จะเป็นบทคำนวณทั้งหมดเลยทั้งเทอมเลยนะคะ ต้องนำบทนี้นะคะไปใช้ต่อด้วย เพราะฉะนั้นทิ้งไม่ได้นะคะ เรียนแล้วเป็นพื้นฐานเพื่อใช้ต่อยอดนะคะ ไม่ใช่เรียนแล้วทิ้งนะคะ มาบทที่สองกัน บทที่สองเป็นเรื่องของอะตอมและสมบัติของธาตุนะคะ พี่จะเริ่มตั้งแต่วิวัฒนาการของแบบจำลองอะตอมตั้งแต่สมัยยุคของดิโมคริตุสนะคะ ที่ยังคงเป็นแค่การเสนอแนวความคิดยังไม่ทันเป็นทฤษฎีเลยนะ จนกระทั่งถึงทฤษฎีที่เป็นที่ยอมรับในปัจจุบันนะคะ ซึ่งจะมีนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะมากหลายคนมากๆนะคะ ที่น้องๆต้องรู้จักนะ พอเรารู้จักอะตอมแล้วเราก็จะต้องทำความรู้จักเชิงลึกในอะตอมนะคะ ว่าในอะตอมมีอะไรบ้าง มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เราเรียกว่าอนุภาคในอะตอม หรืออนุภาคมูลฐานนั่นเอง และมันพ่วงมากับหัวข้อไอโซโทป ไอโซโทน ไอโซบาร์ และไอโซอิเล็กทรอนิกด้วยนะคะ พี่ก็จะสอนละเอียดยิบทุกตัวนะคะ เรียกว่าคือปูพื้นฐานให้เพื่อไปใช้ต่อนะคะ ไม่ใช่เพื่อแค่สอบผ่านนะคะ ไม่ใช่แนวทางของพี่นะคะ จะมาเรียนเพียงแค่เพราะต้องการสอบผ่านนะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่สำหรับพี่นะคะ เรียนเพื่อใช้ต่อ เรียนเพื่อนำไปต่อยอด แล้วสิ่งที่พี่ให้ไปทั้งหมด รับรองได้ว่าการเข้ามหาวิทยาลัยไปได้แล้วเนี่ย ชีวิตในวิชาเคมี การเรียนวิชาเคมีในระดับมหาวิทยาลัย น้องจะรู้สึก โล่งมากๆ สบายมากๆ พื้นน้องจะมาดีมากๆ แน่นมากๆนะคะ เพราะพี่จะย้ำแล้วย้ำอีกนะคะ สำหรับส่วนที่สำคัญ ส่วนที่จำเป็น ส่วนที่ต้องใช้ต่อ พี่ไม่ปล่อยผ่านเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในอะตอมนะคะ นึกถึงมนุษย์เรานะคะ เราก็อยากมีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีห้องนอนถูกไหมคะ เหมือนกันนะคะ อิเล็กตรอนเขาก็อยากมีค่ะ หน้าที่เราคือเราจะพาอิเล็กตรอนเข้าบ้านกันนะคะ และหัวข้อต่อไปเป็นเรื่องของตารางธาตุและสมบัติของธาตุหมู่หลักนะคะ ก็เป็นพื้นฐานของวิชาเคมี ใครไม่ได้ตารางธาตุเรียกว่าไม่ได้วิชาเคมีนะลูก จำเป็นมากๆที่สุดเลยนะคะ ต่อไปยังคงอยู่ในบทที่สองนะคะ หัวข้อ transition ธาตุกัมมันตรังสีและการนำธาตุไปใช้ประโยชน์และผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ รู้จักตารางธาตุ รู้จักธาตุที่อยู่ในตาราง รู้จักสมบัติของมัน รู้จักประโยชน์ที่จะนำไปใช้ และต้องรู้จักผลกระทบเมื่อนำไปใช้แล้วด้วยนะคะ สุดท้าย สุดท้ายเป็นเรื่องของพันธะเคมีค่ะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่การเขียนสัญลักษณ์แบบจุดของลิวิสและกฎออกเตตนะคะ นั่นคือกฎครบแปดนะคะ ถึงเวลาเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะ บทนี้ก็จะเน้นไปที่แรงยึดเหนี่ยวภายในโมเลกุลได้แก่พันธะไอออนิก พันธะโคเวเลนต์ และพันธะโลหะ รวมถึงการใช้ประโยชน์ของสารประกอบไอออนิก โคเวเลนต์ และโลหะด้วยนะคะ เราก็จะเรียนด้วยกัน สาม บทใหญ่ๆนะคะ ในม สี่ เทอมหนึ่ง ถามว่ามันเยอะไปไหมน้อยไปไหมสำหรับพี่คิดว่ากำลังดีนะคะ กำลังดีเรียกว่าหลักสูตรใหม่เนี่ยปรับให้เอ่อการเรียนวิชาเคมีในระดับม สี่ อยู่ที่ ความพอดีนะ พี่คิดว่านะคะ ในมุมของพี่อยู่ที่มันกำลังพอดีนะคะ แต่มันจะไปหนักตอนม ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคมีม สี่ อ่ะมีเวลามีช่วงที่เราจะกอบโกยพื้นฐานให้แน่นได้นะคะ ขอให้ใช้ช่วงเวลาตรงนี้ให้เต็มที่ เพราะเราจะนำส่วนของม สี่ นะคะ ทั้ง ทั้งปีเลยนะ ทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองนะคะ เอาไปใช้ต่อในม ห้า และม หก นะคะ ซึ่งชีวิตต่อจากม สี่ เนี่ย เรียกว่าหนักทุกวิชานะคะ การวางแผนจึงสำคัญมากๆ อย่างน้อยๆเนี่ย น้องๆต้องรู้ก่อนว่าเทอมต่อไปเนี่ยต้องเรียนอะไรนะคะ เทอมต่อไปต้องเจออะไรในแต่ละวิชาสำคัญมากๆนะคะ ไม่ใช่ไปรอเจอหน้างานนะคะ อาจจะช็อก อาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ได้นะ จำเป็นมากๆ ย้ำอีกทีนะ การวางแผน การรู้ล่วงหน้า การเรียนล่วงหน้า จำเป็นมากๆนะคะ สำหรับน้องๆม.ต้นหลายๆคนที่ยังแบบเรียนเรียนเล่นๆ ยัง หลายๆคนหัวดีเนาะ พี่เข้าใจนะ คือเรียนเรียนเล่นๆมันก็ได้อะ แต่พอขึ้นม.ปลายมานะคะ มันมีความเยอะ ความใหม่ ความยากนะคะ หลายๆอย่างประกอบกันเนี่ย มันไม่ได้ชิลได้เหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องวางแผนดีๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาที่มี ช่วงม.ปลายเนี่ยถือว่าสั้นมากๆ เราต้องใช้เวลาช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะคะ จะขี้เกียจหรือจะเป็นแบบดินพอกหางหมูนะคะ ผัดวันประกันพรุ่ง นิสัยแบบนี้นะคะ จะต้องหยุดเอามาใช้ในชีวิตม.ปลายถ้าหากว่ามีเป้าหมายนะคะ อยากเข้าคณะดีๆ มหาวิทยาลัยดีๆ ที่มีการแข่งขันสูงๆนะคะ เราก็จะต้องทำตัวแตกต่างจากเดิมที่เราเคยทำนะคะ พี่หวานก็ยินดีนะคะ ที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ เข้าสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ใครที่อยากจะให้ช่วยวางแผนการเรียนนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะคะ ไลน์ หรือว่า Inbox ในเพจ Facebook นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวแนะนำ Overview เคมีม สี่ เทอมหนึ่ง แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ แล้วไว้เจอกันในคอร์สเคมีม สี่ เทอมหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ